สวัสดีครับพี่น้อง <coughs> เห็นในข่าวว่าพี่น้องเห็นตามโซเชียลว่าครับพี่น้อง ใกล้สิเลือกตั้ง พี่น้องคงจะเห็นอหย่างหลาย หลายๆอย่าง เห็นคนอาสาเข้ามาเป็นนายกที่มาบริหารบ้านเมือง มาบริหารประเทศไทย สดๆร้อนๆเลยล่ะครับพี่น้องเห็นบ่ ขนาดเพลงชาติไทย มันก็ยังเมิน จักสิว่าจั่งใด ถ้าพรรคนี้ได้คนเข้ามาหลาย เฮาก็คิดกันไปไปเนาะพี่น้องเนาะ สิไปเลือก คนพวกนี้ไปเลือกพรรคนี้เข้ามา เขาคิดจั่งใดของเขา ทั้งๆที่พฤติกรรมต่างๆในพรรคเนี่ย มันบ่เป็นแบบอย่างที่ดีให้กับเยาวชนรุ่นหลังๆเลย คำพูดคำจาบ่มีครับ เคารพนบน้อมนี่บ่มีครับ บ่ว่าสิเป็นผู้หญิงผู้ชาย พี่น้องเงิดบ่ละบัดนี้ ถ้าคนสิอาสาเข้ามาบริหารบ้านเมือง อยากเป็นนายก แต่เพลงชาติไทยนี่บ่เคารพ พี่น้องว่าจั่งใด พี่น้องไปหาเบิ่งเด้อ โซเชียลแฮงมาแฮงแฮงหลาย คลิปนี้ ผมก็บ่อยากเว้าหรอกครับพี่น้อง บางครั้งมันก็อึดอัดขนาดละครับ กับพวกนี้ พี่น้องเล็งให้ดีๆครับ เบิ่งคักๆครับ พรรคพวก เป็นจั่งใด มันก็บ่หนีกันหลายแหละ แต่ว่าเอาพอไปได้ก็ยังดีครับพี่น้อง ว่าให้พี่น้องคิดนี่นะครับเด้อ กับชาติบ้านเมืองของเรา